ผมเห็นก็ยิงนกเป็ดน้ำแต่ปืนลูกซองโอ้ตกทีเดียวตั้งห้าหกตัว เนี่ยมันนัดเดียวเหมือนกัน ก็อย่างนี้ก็เรียกว่าทำอุปมาเสียหาย ในจนจนเกินเลยประโยชน์ ทั้งเทวดาจำนวนหลายพันก็ได้กล่าวคำสาธุการ มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจก็จะไต่ถามบ้าง
สงสัยว่าธรรมจักษุเนี่ยถ้าจะใช้เฉพาะพระโสดาบันอย่างเดียวเหรอคะสกทาคามีอะไรขึ้นไปนี่
โสดาบันเท่านั้นอ่าถ้าสูงขึ้นไปกว่านั้นก็เรียกว่าญาณจักษุไม่ใช่ธรรมจักษุนะ
อาจารย์คะมีแต่
อืม
มีแต่พระนาคเสนพระองค์เดียวเท่านั้นเหรอคะที่จะที่จะ
ไป
ที่จะตอบปัญหา
อ๋อ
พระราชา
อ่าในสมัยนั้นนะครับ ปรากฏว่ามีแต่พระนาคเสนเท่านั้นที่องค์อาจสามารถที่จะโต้ตอบปัญหากับพระเจ้ามิลินได้ นะพระ รูปอื่นแม้เป็นพระอรหันต์ ท่านก็ไม่ได้องค์อาจทางนี้เข้าใจว่า คงจะหาพระที่มีปฏิสัมภิทาทั้งสี่ไม่ได้นะครับได้เฉพาะท่านพระนาคเสน ปฏิสัมภิทาญาณสี่แปลว่าญาณความรู้แตกฉานสี่อย่างหัตถปฏิสัมภิทา แตกฉานในผล ธรรมปฏิสัมภิทาแตกฉานในเหตุ นิรุตติปฏิสัมภิทาแตกฉานในรุตติ นะคือภาษาถึงร้อยเอ็ดภาษานะครับ แล้วก็ ปฏิภาณปฏิสัมภิทา นะแตกฉานในปฏิภาณ คือรอบรู้ในอันที่จะใช้ปฏิ ปฏิสัมภิทาสามข้างต้นนะ ต่อจากนั้นพระนาคเสนลุกจากอาสนะเข้าไปหาท่านพระอัสสคตณที่ท่านพำนักอยู่ท่านเข้าไปแล้วก็กราบไหว้ท่านพระอัสสคตและนั่งลงณที่สมควรส่วนหนึ่ง ท่านพระอัสสคตได้กล่าวกับท่านพระนาคเสนผู้นั่งลงณที่สมควรส่วนหนึ่งแล้วว่านี่แน่ท่านนาคเสนขอเธอเธอจงไปยังเมืองปาตลีบุตร ท่านพระธรรมรักขิตอาศัยอยู่ที่วัดอโศการามใกล้เมืองปาตลีบุตรเธอจงเรียนพระพุทธพจน์ในสำนักของท่านธรรมรักขิต นั่นเถิด ให้ไปที่เมืองปาตลีบุตร นะท่านพระโรหณะที่เป็นอุปัชฌาย์นะครับ ก็เป็นเพียง ให้พระอัสสคุตนะรับผิดชอบพระนาคเสนต่อไปเท่านั้นหมดธุระของท่านแล้วทำนองนั้น นะทีนี้พระอัสสคุตจะทำยังไงไม่ใช่ธุระของท่าน แต่ปรากฏว่าพระอัสสคุตนะท่านไม่ได้ เป็นพระที่เชี่ยวชาญชำนาญพระไตรปิฎก นะครับยังมี รูปอื่นที่ชำนาญสันทัดมากกว่าท่าน คือท่าน ธรรมรักขิตนะครับ เวลานั้นท่าน อาศัยอยู่ที่เมืองปาตลีบุตรณวัดอโศการาม วัดอโศการามในที่นี้นะครับไม่ใช่วัดอโศการามที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะ นะท่านบอกชัดเจนอยู่แล้วเมืองปาตลีบุตรนะครับ
อินเดีย อินเดียที่ลังกา
เธอจงเรียนพระพุทธพจน์ในสำนักของท่านพระธรรมรักขิตนั้นเถิด ดังนี้ท่านพระนาคเสนถามว่าท่านผู้เจริญเมืองปาตลีบุตรอยู่ไกลจากนี้ไปสักเท่าไหร่ขอรับ หลายร้อยโยชน์เลยนาคเสน ก็เกิดความย่อท้อขึ้นมาว่าท่านผู้เจริญหนทางก็ไกล ระหว่างทางภิกษาหารก็หายากกระผมจะไปได้อย่างไร เธอจงไปเถิดนาคเสนในระหว่างทางเธอจะได้บิณฑบาตข้าวสาลีสุกที่ปราศจากกาก นี่คือเป็นข้าวชั้นดี และเกงมากมายกับมากมาย ท่านพระอัสสคตท่าน ไม่ชำนาญด้านปริยัติก็จริงแต่ท่าน เป็นผู้ที่ สำเร็จนะ อภิญญานะครับเจริญฌานสำเร็จอภิญญา รู้ เหตุการณ์ในอนาคตได้จึงรู้ว่าพระนาคเสนถ้าไปแล้วก็จะพบความสะดวก ไม่ได้ลำบาก หนทางนั้นจะยาวไกลหลายเรื่องหลายโยชน์ยังไงก็ไม่ลำบาก ท่านพระนาคเสนรับคำว่าขอรับกระผมและก็กราบไหว้ท่านพระอัสสคต กระทำประทักษิณถือบาตรและจีวรหลีกจาริกไปทางที่เมืองปาจาริบุตรนั้นตั้งอยู่ มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจก็จะไต่ถาม ก็ในสมัยนั้นแลเศรษฐีชาวเมืองปาตลีบุตรคนหนึ่งกำลังเดินทางไปเมืองปาตลีบุตรพร้อมกับเกวียนห้าร้อยเล่ม นะคือไปค้าขายกลับมา เศรษฐีชาวเมืองปาตลีบุตรก็ได้เห็นท่านพระนาคเสนผู้กำลังเดินมาแต่ไกล พอเห็นแล้วก็ได้เข้าไปหาท่านพระนาคเสนเข้าไปถึงแล้วก็กราบไหว้ท่านพระนาคเสนถามว่าหลวงพ่อจะไปไหน ท่านพระนาคเสนท่านคฤหบดีอาตมาภาพจะไปเมืองปาตลีบุตร ดีจริงหลวงพ่อแม้พวกเราก็จะไปเมืองปาตลีบุตรขอท่านจงไปพร้อมกับพวกเราเถิด ครั้งนั้นแลเศรษฐีเมือง ปาตลีบุตรเลื่อมใสในอิริยาบถของท่านพระนาคเสนคือท่านมีอิริยาบถเรียบร้อยสำรวม จึงเลี้ยงดูพระนาคเสนให้อิ่มให้เพียงพอด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยมือของตน ท่านทั้งหลายจะเจอคำว่าด้วยมือของตนอยู่เรื่อยเพื่อให้เห็นว่าเป็นทานของสัตบุรุษ สัตบุรุษเวลาจะให้ทานให้ของอะไรแก่ใครต้องให้ด้วยมือตน นะถ้าให้ ถ้าใช้คนอื่นไปทำมันง่ายไปไม่เคารพต่อทานนั้นเท่าที่ควรนะครับเช่นเรียกคนใช้นี่พระมาเอา อาหารหวานคาวนี้ไปใส่บาตรที่แล้วก็ ลุกไปทำกิจของตนอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าทานที่ไม่ใช่ของสัตบุรุษ ท่านพวกนี้ ท่านเหล่านี้เป็นสัตบุรุษเพราะฉะนั้นท่านจะให้ด้วยมือของ ท่านเองถือเอาอาสนะที่หนึ่งซึ่งเตี้ยกว่าไปนั่งณที่สมควรส่วนหนึ่ง เศรษฐีชาวเมืองปาตลีบุตรผู้นั่งณที่สมควรส่วนหนึ่งคืออาสนะที่เตี้ยกว่าเพื่อแสดงความเคารพต่อท่านพระนาคเสนนั้นนะครับ พอนั่งแล้วก็ได้ถามท่านพระนาคเสนผู้ฉันเสร็จแล้วปลงมือจากบาตรแล้วว่าหลวงพ่อท่านชื่ออะไร ท่านคฤหบดีอาตมาภาพชื่อว่านาคเสน หลวงพ่อท่านรู้พระพุทธพจน์หรือไม่ คือเรียนปริยัติหรือเปล่านั่นเองนะครับ อาตมาภาพรู้บทพระอภิธรรมท่านคฤหบดี หลวงพ่อเป็นลาภของพวกเราหนอพวกเราได้ดีแล้วหนอข้อที่ที่ว่าแม้โยมก็เป็นนักเรียนอภิธรรม นะข้อเดียวกันแม่ประเสริฐจริง เป็นลาภคราวนี้จะคุยอภิธรรมกันอย่างออกรสออกชาติ แม้โยมก็เป็นนักเรียนอภิธรรมแม้ท่านก็เป็นนักเรียนพระอภิธรรมหลวงพ่อขอท่านจงพูดถึงบทพระอภิธรรมเถิด ทั้งนั้นแหละท่านพระนาคเสนได้แสดงพระอภิธรรมแก่เศรษฐีชาวเมืองปาตลีบุตร เมื่อท่านยังแสดงอยู่นั่นเที่ยวคือยังไม่ทันได้จบเลย เศรษฐีชาวเมืองปาตลีบุตรก็ได้เกิดธรรมจักษุอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ นะ นะ ก็เป็นอันว่าเศรษฐีนี้ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันด้วยการฟังอภิธรรม ทีนี้มันเราก็มีเรื่องน่าข้องใจเพราะอภิธรรมนั้นไม่ได้มีนัยยะปฏิบัติ เลย แสดงแต่ตัวสภาวะธรรมของจริงที่เป็นไปอยู่ในโลกนี้เท่านั้น นะ ไม่มีนัยยะปฏิบัตินัยยะปฏิบัติมีอยู่ในพระสูตร นะครับ และทำไมแค่ฟังอภิธรรม เท่านั้นเองจึงสำเร็จเป็นพระโสดาบันได้ท่านผู้ใดพอจะตอบได้ไหม
พระอภิธรรมก็แสดงความไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตน
ก็แสดงความไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนก็จริงแต่ว่า คือเราจะเข้าถึงไอ้ความจริงอันนี้ได้ยังไงถ้าเราไม่ปฏิบัติให้ถูกซะก่อน นะนั่นท่านว่าว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอะไรท่านว่าไว้ในอภิธรรม นะครับแต่การบรรลุธรรมนะไม่ใช่สักแต่ว่าท่านว่า มันต้องเราว่าคือเราต้องไปเจอของจริงเอง นะ
เศรษฐี
ไอการที่จะมีปัญญาเกิดของจริงอย่างนี้ต้องมีการปฏิบัติที่ถูกต้อง อยู่ดีปัญญาจะเกิดขึ้นแก่บุคคลไม่ได้
เศรษฐีไม่ได้เพิ่งจะฟังอภิธรรม
นะ
เศรษฐีมีความรู้เรื่องอภิธรรมอยู่แล้ว
นั่นนะพระเศรษฐีต้องมีความรู้เรื่องปฏิบัติ มาก่อน นะทีนี้อาจจะขาดตกบกพร่องเกี่ยวกับ ภูมิธรรมเรื่องนามเรื่องรูป เรื่องข้อข้ออะไรนะอวิปัสสนาภูมิ นะหรืออย่างนี้ก็ได้ว่าก่อนหน้านี้ท่านได้วิปัสสนาภูมิที่ไม่เหมาะสมแก่อัธยาศัยจริต พอมาฟังธรรมตั้งใจฟังธรรม นะไอ้ปัญญามันแล่นไปจับใจในวิปัสสนาภูมิอีกอย่างนึงเป็นวิพิเศษ ก่อนหน้านี้ท่านอาจจะใช้ขันธ์ นะเป็นหมวดธรรมสำหรับการพิจารณา ฟังอภิธรรมคราวนี้อาจจะเปลี่ยนไปพิจารณาอายตนะ เพราะเข้าอกเข้าใจเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ก็เลยสำเร็จเป็นพระโสดาบันไปเกิดปัญญาสำเร็จเป็นพระโสดาบันไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ลำดับนั้นเลยเศรษฐีชาวเมืองปาตลีบุตรส่งเกวียนห้าร้อยเล่มไปข้างหน้าก่อนและตนเองเดินไปเบื้องหลังหยุดยืนที่ทางสองแพร่งกล่าวกับท่านพระนาคเสนว่าหลวงพ่อนี้คือเส้นทางไปวัดอโศการามหลวงพ่อนี้คือผ้ากำพลแดงยาวสิบหกศอกกว้างแปดศอกขอจงอนุเคราะห์รับผ้ากำพลแดงผืนนี้เถิดหลวงพ่อถวายผ้ากำพล ที่ยาวสิบหกศอกกว้างแปดศอกนั้นแก่พระนาคเสน ท่านพระนาคเสนได้อนุเคราะห์รับผ้ากำพลแดงผืนนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นเศรษฐีชาวเมืองปาเตปาตลีบทก็พอใจ ดีใจบันเทิงเกิดปีติโสมนัสกราบไหว้ท่านพระนาคเสนกระทำประทักษิณหลีกไป นะ ไปคนละทางพอมาถึงตรงนี้นะ ครั้งนั้นแลท่านพระนาคเสนได้เข้าไปหาท่านพระธรรมรักขิตที่วัดอโศการาม เข้าไปถึงแล้วก็กราบไหว้ท่านพระธรรมรักขิตบอกถึงเหตุผลที่ตนมา คือจะมาเรียนพระพุทธพจน์ แล้วก็เรียนพระพุทธพระพุทธพจน์คือพระไตรปิฎกในสำนักของท่านพระธรรมรักขิตใช้เวลาสามเดือนเรียนจบโดยพยัญชนะ โดยการแสดงเพียงคราวเดียวเท่านั้น คือบอก แนะขอให้ท่านบอกเพียงคราวเดียวนะครับ ก็จบ ใช้เวลาอีกสามเดือนทำไว้ในใจโดยอรรถ คือใส่ใจอรรถนะทำความเข้าใจในความหมาย นะของเอ่อของของธรรมที่ตัวเอง ได้เรียนนะครับ ต่อจากนั้นท่านธรรมรักขิตได้กล่าวกับพระนาคเสนว่านี่แน่นาคเสนคนเลี้ยงโคก็ได้แต่รักษาโค แต่คนอื่นคือเจ้าของโคกลับได้บริโภคโครส รสที่เกิดจากโคนะ นมสด นมส้มเนยใสเนยข้นพวกนี้ก็เรียกว่าโครสนะ คนอื่นก็คือเจ้าของโคได้บริโภคโครสคนเลี้ยงโคลูกจ้างเลี้ยงไม่ได้ได้ค่าจ้างไป แม้ฉันใด นาคเสนตัวเธอแม้ทรงจำพระพุทธพจน์คือพระไตรปิฎกได้ก็หาเป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผลไม่ฉะนั้นเหมือนกันท่านไม่ทราบว่าพระนาคเสนสำเร็จเป็นพระโสดาบันท่านจึงกล่าวอย่างนี้แต่กล่าวด้วยความปรารถนาดีนะ นะ นะ เอ่อ อันนี้ก็คล้องจองตามพระพุทธพจน์ ที่ท่านว่าไว้ในธรรมบทธรรมบท พระหุมวิเจ สังหิตะภาสมาโนนตกโรโหตินโรปมัตโตโคโปวะคาโวคณะยังปเรสังนะภาควาสามัญญสสะโหติ แปลว่า บุคคลแม้ ว่าพูดธรรมที่มีประโยชน์ได้มากมาย แต่ไม่กระทำตามที่พูดนั้นก็จัดว่าเป็นคนประมาท ย่อมไม่มีส่วนแห่งสามัญญผล ผลแห่งความเป็นสมณะคือโสดาปัตติผลสกทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตผล เหมือน นะคนเลี้ยงโค ที่เอาแต่ นับโคของคนอื่นเขาฉะนั้นคือลูกจ้างเลี้ยงโคก็เอาแต่นับโคของนายจ้าง นะว่าเราเอาตอนไปจากคอกไปหากินกี่ตัว นะ อายี่สิบตัวอ่าเวลากลับก็ต้องนับอีกให้ครบยี่สิบตัวอะไรอย่างเงี้ยอะไรได้แต่นับ นะครับท่านั้นไม่มีส่วนแห่ง โครสนะฉันนั้นเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเรียนพระพุทธพจน์ก็เอาแต่นับของท่านไปจิตมีแปดสิบเก้าเจตสิกมีห้าสิบสองรูปมียี่สิบแปดจิตแปดสิบเก้ามีอะไรบ้างโอ้อากุศลสิบสองอะไรนับไปนับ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 นะครับ อย่างนี้ลูกจ้างแล้ว ลูกจ้างเลี้ยงโคนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนไม่ประมาท คือนะคือทำตามที่ตัวเองกล่าวได้มาก หรือไม่กล่าวอะไรเลยคือตามที่เรียนมานะครับให้มันเป็นประโยชน์อะไรขึ้นมาบ้าง นะอย่างน้อย นะก็น่าจะ เป็นคนปฏิบัติ นะ สักส่วนหนึ่งคือแค่ศีลนั่นก็ยังดีนะครับ ถ้ามีโอกาสยิ่งไปกว่านั้นปรารภสมถะวิปัสสนาก็ยิ่งประเสริฐนะครับก็จะได้สั่งสมเป็นปัจจัยไว้สำหรับภพหน้า เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องมีแหละนะครับมีส่วนแห่งสามัญญผลแน่นอนแต่มันจะชาติไหน เมื่อมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ต้องสั่งสมเป็นปัจจัยไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าเรียนกันเอาไว้เฉยๆนะครับต้องเรียนไปเพื่อประโยชน์แก่การปฏิบัติยังไม่อาจจะปฏิบัติอะไรได้มาก ไปกว่านี้ก็แค่ศีลนั่นแหละก่อนเป็นปกตินะครับ เรียนทำแล้วแม้แต่ศีลก็รักษาไม่ได้เนี่ยมัน มันพิลึกพิลึกอยู่นะ นะครับมันพิลึกอยู่พิลึกอยู่นะอย่างน้อยก็น่าจะเป็นคนรู้จักบาปบุญคุณโทษเกิดหิริโอตตัปปะได้ง่ายกว่าคนอื่นเขา นะครับเกรงกลัวบาปทุจริตอายบาปทุจริต นะซึ่งข้อนี้เป็นเหตุให้การรักษาศีลไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ พระนาคเสนท่านผู้เจริญพอทีและด้วยการเรียนพระไตรปิฎก เพียงเท่านี้ นะท่าน พอได้ยินได้ฟังอาจารย์ตักเตือนอย่างนั้นจริงอยู่ท่านเป็นโสดาบันท่านก็เกิดความสลดใจ นะว่าน่าจะประพฤติไม่ยิ่งยิ่งไปกว่านี้ ท่านใช้เวลาตอนกลางวันที่เหลืออยู่วันนั้นนั่นแหละใช้เวลาตอนกลางคืนคืนนั้นนั่นแหละปฏิบัติไปได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมทั้งปฏิสัมภิทาโอ้โหเต็มเปี่ยมจริงๆนะครับ ใช้เวลาเฉพาะวันที่เหลือและก็ตลอดคืนนั้นเองนะครับ ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้แตกฉานปฏิสัมภิทาญาณด้วย พร้อมกับการแทงตลอดสัจจะเทวดาทั้งหลายก็ได้ให้สาธุการ นะคือกล่าวคำว่าสาธุ แก่ท่านพระนาคเสนแผ่นดินก็บรรลือลั่นพวกพรหมก็ปรบมือผงจันทร์อันเป็นทิพย์และดอกมณฑาลบ อันเป็นทิพย์ก็โปรยปลายลงมานะ เทวดาโปรยปลายลงมาเพื่อบูชาท่านพระนาคเสน นะครับ คำอธิบายก็มีบ้างตอนนี้นะครับรสคือสมบัติที่เกิดจากโคที่พึงได้จากโคมีนมสดเป็นต้นเรียกว่าโครส คำว่าสามัญญผลได้แก่ผลแห่งความเป็นสมณภาวะ สี่อย่างคือโสดาปัตติผลหนึ่ง สกทาคามิผลหนึ่งอนาคามิผลหนึ่งอรหัตผลหนึ่ง นะ หมายความว่าใครบรรลุผล เหล่านี้ก็ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลในพระศาสนานี้นั่นเอง นะครับ บรรลุโสดาปัตติผลก็ได้เป็นพระโสดาบันอย่างนี้เป็นต้น คำว่าปฏิสัมภิทาได้แก่ปัญญาที่รู้แตกฉาน มีสี่อย่าง เรียกว่าปฏิสัมภิทาสี่คืออัตถปฏิสัมภิทา ปัญญาที่รู้แตกฉานในอัตคือในผลที่เกิดขึ้นจากเหตุหนึ่ง เพราะอัตแปลว่าผลก็ได้นะครับ ธรรมปฏิสัมภิทาปัญญาที่รู้แตกฉานในธรรมคือในเหตุที่ทำผลให้เกิดขึ้นหนึ่งเพราะธรรมแปลว่าเหตุก็ได้ พูดง่ายๆว่าไม่มีทางที่จะสับสนเอาเหตุเป็นผลเอาผลเป็นเหตุนะครับ จัดแจงเหตุผลในคราวนั้นๆได้หมด นิรุตติปฏิสัมภิทาปัญญาที่รู้แตกฉานในนิรุตติคือในภาษา โดยเฉพาะในภาษามคธอันเป็นมูลภาษาของสัตว์ทั้งหลายหนึ่งนะครับ ความจริงแตกฉานในร้อยเอ็ดภาษานั่นแหละ นะเพียงแต่ว่าภาษามคธเนี่ยพิเศษ นะร้อยเอ็ดภาษาอย่าไปแปลว่าภาษาของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะ นะ เฮ็ดอย่างแม่นบ่แซ่บหลายเด้อคุณปูละไส้อะไรอย่างนี้ไม่เป็นต้นไม่ใช่นะ ที่เป็นจำนวนนะครับ จำนวนภาษาที่เขาใช้กันในชมพูทวีปร้อยเอ็ดภาษา พระพุทธเจ้าเสด็จไปแสดงธรรมที่ไหนก็ตาม ก็จะทรงใช้ภาษาที่ท้องถิ่นนั้นๆก็ใช้ นะเพราะฉะนั้นใครพูดว่าพระพุทธเจ้าเทศแต่ภาษาบาลีผิด นะครับผิด นะในเวลานั้นภาษาบาลียังไม่เรียกว่าภาษาบาลีเสียด้วยซ้ำเขาเรียกว่าภาษามคธเพราะเป็นภาษาที่ชาวมคธเขาใช้กัน นะ หมายเรียกภาษาบาลีในคราวทำ ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง นะครับ ตอนทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งพระเถระเรานั้นนะนอกจาก ท่านประสงค์จะ รวบรวม นะคำสอนของพระพุทธเจ้าของสาวกที่สำคัญ เข้าไว้ที่เรียกว่าสังคายนานะให้ได้เรียนเป็นแบบฉบับสืบต่อกันมานั้นท่านยังคำนึงถึงภาษาที่จะใช้รวบรวมอีกด้วย ให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะถ้าใช้ภาษาแตกต่างกันแล้ว ไม่อาจจะ ให้ พระศาสนา ดำรงอยู่ได้นานนะมันเป็นเหตุให้ถกเถียงกันได้เกิดความขัดแย้งกันได้ด้วยอาศัยภาษานั้น ท่านก็เลือกว่าจะควรจะใช้ภาษาใด ก็ปรากฏว่าเห็นชอบภาษามคธกนด เพราะเป็นภาษาที่มีระเบียบมีแบบแผนที่รัดกุมมาก ถ้าใช้ภาษาจีนภาษาไทยหายผมไปในทะเลไปนานแล้วพระพุทธศาสนา นะครับ ถ้าใช้ภาษามคธ นะภาษามคธเลย ได้ชื่อใหม่ว่าภาษาบาลีไป บาลีมาจากปาละที่แปลว่ารักษาไง นะปาพุทธวจนังปาเลติติปาลิ ภาษานี้ชื่อบาลีเพราะมีความหมายว่ารักษาพระพุทธพจน์ นะเป็นอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าแตกฉานภาษามคธแล้วนะครับ ในภาษาอื่นก็ดูเหมือนว่าง่ายนะ รู้ได้ง่าย ผมก็ศึกษาภาษามคธแต่ว่าไม่ทันได้แตกฉานนะครับก็น่าจะรู้ภาษาอื่นได้ง่ายกว่าเดิมบ้างถึงไม่แตกฉานก็เถอะนะ ก็ปรากฏก็เอ้ยยังอยู่เหมือนเดิมนะภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่องอยู่เดิมเหมือนเดิม น่ากลัวต้องให้ถึงขั้นแตกฉานซะก่อนนะครับ ท่านบอกว่าภาษามคธนี่เป็นมูลภาษาของสัตว์ทั้งหลาย คำว่ามูลภาษาคือภาษาที่ เป็นรากเหง้า นะครับ ของภาษาทั้งหมด ท่านบอกว่า ถ้าพ่อเป็นชาว อริยกะแม่เป็นชาวทมิฬได้ลูกมานะถ้าพ่อเป็นคนสอนลูกให้พูดลูกจะพูดภาษาอริยกะ ถ้าแม่เป็นคนสอนให้พูดลูกจะพูดภาษาทมิฬ ถ้าทั้งพ่อทั้งแม่ช่วยกันสอนลูกแต่พูดทั้งสองภาษา อริยกะด้วยทมิฬด้วยแต่ถ้าพ่อแม่ไม่สอนภาษาอะไรเลย นะเลี้ยงลูกอยู่ในป่าไม่สอนภาษาอะไรเลยลูกจะพูดภาษาอะไร ท่านบอกว่าจะพูดภาษามคธโอ้โหทำไมเป็นอย่างนั้นได้ก็ไม่เหรอนะครับ ก็มีเรื่องน่าอัศจรรย์อยู่เรื่องหนึ่ง ว่าในประเทศพม่าสมัยก่อน นะ ถ้าจะสอบ ภาษาบาลีถึงชั้นสูงสุดต้องอาศัยความอนุเคราะห์จากพระราชา ให้ช่วยส่งเสริม มีพระเถระรูปหนึ่งอายุตั้งเจ็ดสิบแล้ว นะเกิดอยากจะเรียนภาษามคธภาษาบาลีนี่แหละ นะครับไม่มี เอ่อ ก่อนหน้านี้ที่ท่านไม่เรียนก็เพราะท่านมัวแต่ท้อแท้ผมมันเยอะแยะมากมายไปหมดใครมันจะเรียนไหว วันหนึ่งท่านไปฐาน แค่ไปที่ พระท่านใช้เป็นที่ชำระฟันและทิ้งไม้ชำระฟันไว้ปรากฏว่าไอ้ไม้ชำระฟันนั้นโกงเป็นภูเสาโลกา แต่ละลูกก็ วันหนึ่งก็ใช้อันสองอัน ท่านก็เกิดนึกเป็นอุปมาว่าเอ๊ะ เราเรียนแค่ สุดสองสุด นะ ทุกๆวันมันก็ได้มากไปเองนั่นแหละเหมือนกับไอ้ไม้ชำระฟันเนี่ย เรื่องอะไรต้องไปย่อท้อก็ไปขอความอนุเคราะห์จากพระราชาพระราชาก็เยี่ยมพระสวน คือไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้แต่เอาแต่พระแก่มาขอลองอนุเคราะห์สักทีพิสูจน์ถึงไหนถึงกันดูที่ว่าจะไหวไหม นะท่านก็อุตส่าห์เรียนตั้งสิบปี นะแล้วก็ปีละครั้งขอให้จัดกรรมการสอบ แล้วก็เข้าไปในสถานที่สอบที่มีกรรมการห้อมล้อม นะ กรรมการที่เป็นหัวหน้าเริ่มต้นจะสอบ ท่านก็กระเอมไอก่อนนะครับ ไม่สะดวกคอก็กระเอมไอเริ่มจะถาม พอกระเอมเท่านั้นนะท่านบอกว่าเดี๋ยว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  หยุดไว้ก่อนแล้วท่านก็เขียนไอ้ที่กระเอมนะ มันเป็นยังไงไปเข้าสู่ได้อะไรยังไง นะแล้วก็ยื่นให้ นะทั้งคณะมันตะลึงหมดเลยโอ้ทำไมรู้แตกฉานอย่างนี้ นะหยุดยุติการสอบโดยประการทางปกใจได้ว่างั้น <laughs> ผมว่าโม้มากไป <laughs> คือเองนะภาษาบาลีนะครับ ออกมาจาก อะไรอะ ไอ้ ไอ้ฐานที่เป็นจริงไอ้ฐานก่อนที่เป็นจริง ปฏิภาณปฏิสัมภิทาปัญญารู้แตกฉานในปฏิภาณคือในความแจ่มแจ้งเกี่ยวกับอารมณ์ที่ปฏิป ที่ปฏิสัมภิทาสามข้างต้นรู้อยู่ และเกี่ยวกับกิจแห่งปฏิปทาปฏิสัมภิทาสามข้างต้นนั้นนั่นแหละ พูดง่ายๆว่าปฏิภาณปฏิสัมภิทานี้แตกฉานในการจะใช้ ปฏิ ปฏิปฏิสัมภิทาสามข้างต้นอย่างเหมาะสมกับโอกาส นะครับ คนจะมีไหวพริบดีเรียกว่ามีปฏิภาณก็เพราะว่ารู้จักจะใช้ความรู้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะนั่นแหละ นะครับ เรียกว่ามีไหวพริบนะ ครับถามได้ครับ
ในนี้บอกไว้ว่า เทวดาทั้งปวงก็สาธุการ แผ่นดินก็บรรลือลั่น
ครับ
ที่บรรลือลั่นยังไงเป็น
บรรลือลั่นก็คือสะเทือน สะเทือน หวั่นไหว
ก็
เพราะเหตุที่สะเทือนหวั่นไหวก็เลยเกิดเสียง ท่านบอกว่าด้วยอานุภาพของเทวดาทั้งสิ้น นะครับ ทำให้เป็นไปอย่างนั้นนะ
อีกอีกข้อหนึ่งคือตอนที่
ครับ
ท่านเศรษฐีถวายผ้ากัมพลนะฮะ
ครับ
โอ้โหแล้ว ผ้ามันก็หนักเพราะที่บอกว่ายาวตั้งสิบหกศอกกว้างแปดศอก
ครับ
ว่าท่านจะไม่ลำบากเวลา เดินไป
ก็คงจะลำบากแน่นะแต่เขาก็รวบรัดตัดความซะ เข้าใจว่าเศรษฐีคงให้ใครสักคนไปส่งถึงที่ ไม่ให้เป็นภาระกับท่านหรอกนะครับ แต่คนนั้นไม่ใช่คนสำคัญอะไรเป็นเพียง เด็กก็ใช้ตามหลังพระก็เลยไม่พูดถึงซะนะ คือว่า ไม่น่าจะปล่อยท่านเดินไปคนเดียวจนถึงวัดอโศการามตัวเองไม่มีโอกาสจะไปส่งท่านถึงที่ก็ต้องส่งคนไปคนนั้นจะต้องถือ นะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้
ผ้ากัมพลนี่ท่านจะเอาไปใช้ทำอะไรเพราะปกติใช้ผ้ากาสาวพัสตร์
อ๋อไป ปูอาสนะก็ได้ครับ นะ เอาไปกั้นบังแดดบังลมก็ได้นะไม่ได้เอาไปใช้ทำเป็นจีวรนะครับ ผ้าอื่นๆนอกนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงใช้ แต่ว่าต้องมีสีที่เรียบร้อยไม่ฉูดฉาด
อาจารย์ขอเรียนถามข้อหนึ่งค่ะว่าพระอริยบุคคลเนี่ยสามารถใช้เรียก นักบวชได้นักบวชที่ที่บรรลุพระโสดาบันแล้วเนี่ยได้ใช่ไหมคะพระพระอริยบุคคล
ทำไมฮะ
สามารถใช้เรียก นักบวชที่พระสงฆ์ที่บรรลุโสดาบันโสดาปัตติผลแล้วได้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ทำไม ได้ดีครับอ่าหมดเวลานะครับ เหลือความส่วนที่เหลือก็เอาไปกล่าวต่อนะ มีหลายท่านเข้าใจว่าเดือนหนึ่งมีครั้งเดียว <laughs> ลืมบอกไปว่าวันนี้ก็มีเอาละครับในที่สุดนี้ขอความเจริญงอก